เทศกาลเจแล้วนะคะ วันนี้เรามาทำผัดห้าอย่างสูตรของคุณแม่นะคะ มีเต้าหู้ไหมคะอ่าเต้าหู้อยู่นี่ค่ะ เอาเต้าหู้สิบก้อนค่ะ
ตามหาซื้อถั่วฝักยาวกันนะคะ จะเข้าไปทางศูนย์ราชการ จะมีตลาดสินค้าเกษตรอยู่ค่ะ เกษตรกรจะนำผลผลิตจากไร่จากสวนเข้ามาขายนะคะ ในราคาย่อมเยาค่ะ พืชผักผลไม้อันไหนที่ทางไร่สีสันไม่ได้ปลูก ก็จะเข้ามาอุดหนุนเกษตรกรท่านอื่นค่ะ
อันนี้อะไรคะ
บัวหิมะปั่น
อ๋อบัวหิมะปั่นเหรอคะ
ตัวนี้เป็นบัวหิมะปั่นน้ำผึ้งนมสด แล้วก็ตัวนี้เป็นอะโวคาโดค่ะน้ำผึ้งนมสด
จากสวนค่ะ
กำเท่าไหร่คะกำสิบบาท แล้วนี่ล่ะคะ
สิบบาทเหมือนกัน
อันนี้อะไรคะตำลึง
ผักไห่ค่ะ
อ๋อผักนึกว่าตำลึงอ๋อผักพื้นบ้านนะคะ เอากระเป๋ามาใส่เองนะคะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ หน่อไม้มีเยอะค่ะ
มีอย่างนอกครับ
ยิ้มหวานหวานค่ะ อันนี้อะไรคะ
ขมิ้นชันแดงสยามค่ะ
ขมิ้นชันแดงสยามเอายี่สิบบาทค่ะ เดี๋ยวใส่กระเป๋ารักโลก
ยี่สิบบาท
ไม่ต้องถุงค่ะ
อันนี้ผมดูได้กิน
ทำกับข้าวได้ใช่ไหมคะ
ค่ะกินสดได้
เอาเอาถ้าทำกับข้าวนี่มาทำอะไรได้บ้างคะ
ใส่แกงใส่อ่อมแล้วแต่เราค่ะ
อ่อมแบบอีสานนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
นี้ตัวนี้ผักพายนะคะ
หรือ อีสานเรียก
อีสานก็คือเรียกผักคันจอง
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้ก็จะเอามาทำมาลวกหรือกินกับส้มตำได้เลย
ค่ะ
ลวกกินกับน้ำขนมจีน
ค่ะ
ได้
อ๋อเอามาลวกทานทานสดได้ไหมคะ
ทานสดได้ค่ะ
อ๋อทานสดได้
แล้วเอามาหั่นเป็นชิ้นแล้วก็เอามาก้อยเหมือนเหมือนลาบเนื้อนะคะเหมือนก้อยเนื้อได้ก็อร่อย
ค่ะ
ค่ะหรือเอาไปผัดน้ำมันหอย
อ๋อผัดน้ำมันหอยก็ได้โอ้เป็นเมนูที่น่าสนใจนะคะ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะเอาไปทำน้ำมันหอยดูค่ะ อันนี้พันธุ์อะไรคะ
ฮอลแลนด์ค่ะ
อ๋อฮอลแลนด์ใช่ไหมคะ ลูกละยี่สิบใช่ไหมคะ เอาลูกหนึ่งค่ะ ใส่กระเป๋านี้เลยค่ะ
เอาแบบพร้อมทานหรือยังไงคะ
เอาเนี่ยค่ะหำหำ ถั่วฝักยาวขายไงคะ
สิบบาทค่ะกำละสิบบาท
กำละสิบบาทใช่ไหมคะ เอากำหนึ่งค่ะ ใส่นี้ค่ะ
เลือกไหมคะหรือว่า
คนขายเลือกให้เลยค่ะ โอเคค่ะ ใส่ได้เลยค่ะ กำเท่าไหร่คะแม่
สิบบาทค่ะ
สิบบาท ถูกๆเลยนะคะ เกษตรกรมาเองค่ะ
ได้ของครบแล้วนะคะ ถั่วฝักยาว เต้าหู้ที่เพิ่งซื้อเมื่อเช้าค่ะ ส่วนผักกาดดองกับพริก และหัวไชโป๊เค็มนะคะ เรามีที่บ้านค่ะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องปรุงจะมีน้ำตาลทราย แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ มาเริ่มหั่นไชโป๊เค็มกันก่อนนะคะ หั่นเป็นรูปเต๋าเล็กๆค่ะ ตามด้วยหั่นถั่วฝักยาวนะคะ ยาวประมาณเซนครึ่งค่ะ ต่อด้วยหั่นผักกาดดองนะคะ เป็นคำเล็กๆค่ะ ยาวประมาณเซนครึ่งเหมือนกันค่ะ มาต่อด้วยการหั่นเต้าหู้นะคะ หั่นเป็นลูกเต๋าเล็กค่ะ เวลาเรารับประทานจะได้รับประทานได้ง่ายค่ะ พริกแดงประมาณสองเม็ดนะคะ หั่นเฉียงๆค่ะ
หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ห้าอย่างที่เราจะไปผัดกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเราขอเอาเต้าหู้ไปทอดก่อนนะคะ
ทอดจนเป็นสีออกเอ่อเหลืองๆเล็กน้อยนะคะพอให้ผิวตึงๆด้านนอกค่ะ ข้างในยังจะพอชุ่มฉ่ำมีเนื้ออยู่นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแห้งเกินแล้วเราก็ปิดไฟนะคะ เสร็จแล้วก็สะเด็ดน้ำมันนะคะ แล้วก็เราก็จะเทลงจานเลยค่ะ
เต้าหู้ทอดเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมไปผัดกันค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันไม่ต้องมากนะคะ ใส่ไชโป๊ไปลำดับแรกเลยค่ะ คั่วให้หอมนะคะ ตามด้วยผักกาดดองนะคะ ผัดให้เข้ากัน และตามด้วยเต้าหู้เลยค่ะ พอเข้ากันดีปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ประมาณ สองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายประมาณ สองช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ เมนูนี้จะหวานนำและตามด้วยเค็มเปรี้ยวพอๆกันค่ะ ผัดให้เข้ากันดี ใส่พริกและถั่วฝักยาว ผัดต่ออีกแป๊บหนึ่ง ปิดไฟ ตักใส่จานได้เลยค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดห้าอย่างสูตรคุณแม่ค่ะ นี้เรามาชิมรสกันค่ะ อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ รสชาติกลมกล่อมนะคะ จะหวานนำ เปรี้ยวกับเค็มจะพอๆกัน แล้วก็จะหอมกลิ่นในการผัดของกระทะมากๆค่ะ แล้วก็หอมของกลิ่นพริกด้วยนะคะ เป็นอาหารจานโปรดอีกจานหนึ่งภายในครอบครัวของเรานะคะ ฝากเป็นไอเดียสำหรับเทศกาลเจบนโต๊ะอาหารของเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ